ตอนนี้เรามาอยู่ในโลกของ Minecraft แบบกลางอากาศนะครับ ดูเนี่ยข้างล่างคือแบบว่าไม่มีอะไรนะ เอ่ออาจจะมีบางอย่างนะครับ เราตกลงไปเราก็จะวาร์ปขึ้นมาที่เดิมนะ ใช่ป่าวะอ่าลองนะครับ อ่านี่ครับเราก็จะกลับมาที่เดิมนะครับ ซึ่งเราก็จะต้องใช้ชีวิตอยู่บนนี้นะ ผมก็ยังไม่เคยเล่นนะว่ามันมีอะไรกันบ้าง แต่ว่าสิ่งแรกที่เราต้องทำเนี่ยก็คือตัดต้นไม้นะเป็นอย่างแรก เอ่อเอาต้นนี้เลยกัน ต้นซากุระใช่ปะอ๋ออ๋อเอ้ยมันจะต้องมีสัตว์ประหลาดแบบว่าแปลกปลอมแน่เลยวะ เฮ้ยอ๋อนี่ครับผมสามารถตกได้จนกว่าไอ้นี่จะหมดเว้ยโทเทมเนี่ยอ่าแล้วกูใช้ไปแล้วทีนึงเยี่ยมสุดๆเลย <laughs> โอ้โหไอ้เหี้ยคาดว่าถ้าเป็นรอบต่อไปผมน่าจะตายนะครับ เอ้าเอ๊ะทำไมกูทำไม่ได้เนี่ย ปึ๊บเอาละครับทุกคน mod นี้แม่งทำขวานยังไงวะมีขวานไหมเนี่ย mod เนี่ยสิ่งแรกที่ผมงงนะก็คือขวานนั่นเองแม่งทำยังไงวะเนี่ยตัดไม้มาก่อนแล้วกันหรือไม้นี่มันใช้ไม่ได้วะ เฮ้ย มันตลกเปล่านี่ต้องไม้นี้ครับขออนุญาตเลยเฮ้ยแต่มันมีแต่ขวานหินเหรอ